ศีลด่างพร้อย การระลึกถึงศีลอยู่ทุกเมื่อนั่นแหละคือสติ ศีล สติ อยู่ร่วมกัน ทำไมผู้ที่มีศีลจึงไม่ค่อยเกิดสัญญาวิปลาส เพราะมีสติดูแล ร่างกายดูแลจิตใจอยู่ตลอดให้อ่อนนิ่มในคุณศีล หนูต้องเข้าใจด้วยนะ ปฏิบัติให้มันไปตามมรรคแปดที่ ศีลสมาธิปัญญาจะเอาอะไรปฏิบัติมาเพื่อละเพื่อวางนี่ ถ้าปฏิบัติมาเพื่อความอยากทันทีทันทีเป็นบ้าทันที ความโกรธเกิดขึ้นก็เพียรพยายามละมันที่ ความทะเยอทะยานอยากเกิดขึ้นก็พยายามละมันที่ ภาวนาเพื่อละนี่อย่างก็เป็นบ้าต่อไปเป็นบ้าต่อไปจนถึงวันสิ้นลมนั่นแหละพระเราเนี่ย มีอะไรดีขึ้นมา มันก็ไม่ลง ใจมันก็มีทิฏฐิมานะมันก็ไม่ลงใคร นั่นแหละคือผีบ้า พระผีบ้า ว่าเหลืองห่มหมาเหลืองห่มเปรตห่มผีห่มวัวห่มควายเป็นอย่างนั้น ต้องปรับสภาพตัวเองดีละมันให้ได้วางมันให้ได้ ฝืนมันให้ได้ มันมีทิฏฐิมานะฝืนมัน อะไรที่ทำให้มันลดลดทิฏฐิมานะวัดปฏิบัติ ที่พระครูบาอาจารย์ปัดกวาดเช็ดถู ดูแล ห้องน้ำห้องส้วมดูแล ใจที่มันแข็งก็ได้มันก็จะอ่อนนิ่มไปนิ่มไปสติมีอยู่ทุกเมื่อในการทำเพียรอยู่ตลอด โดยมีสติ อยู่ในตัวโดยมีคำบริกรรมพุทโธพุทโธพุทโธรู้ตัวอยู่ใหม่ๆเป็นอย่างนั้น จนมันเคลือบกันในหัวใจมันก็จะเป็นเพียงผู้รู้ สว่างอยู่ กำหนดไม่กำหนดมันก็รู้ตัวของมัน จับโน่นทำนี่นี่มันก็เป็นของมันเริ่มมีสติ นี่ไปสนใจคนอื่น สนใจวัดปฏิบัติของตัวเองนั่นน่ะ กับครูบาอาจารย์ ผู้ที่ทรงธรรมทรงวินัยไม่ได้เรียกว่าเป็นพระรูปไหนในวัดวาอารามนั้นๆ จิตใจที่มันแข็งกระด้างมันก็นิ่มไป อ่อนโยนไปนั่นปรับสภาพโล่งหน้าตาพุดผ่อง นั่น หน้าตาเหมือนเหมือนถูกชักฟอกด้วยสิ่งหนึ่ง ขาวสะอาดสะอ้าน นี่มาจากไหน สังเกตนี่ พระรูปไหนที่เคารพหลวงปู่นี่ ดูก็รู้ พุทธผ่องละยิ้มแย้มแจ่มใสมันชักฟอกธาตุขันธ์ของมัน วาสกวติกาก็ไหน ยิ่งช่วงใหม่ๆนี่กำลังเรายังไม่ได้ออกสงเคราะห์สงหาโลกมากยิ่งกำลังมากดิ เป็นสาวหมดนั่นแหละผู้หญิง หน้าตาพุทธผ่องเป็นฝ้าเป็นอะไรหายเกลี้ยง ยายชวนจนงงอยู่ต่างประเทศนั่น แม่ท้าพวกนี้พวกนี้นี่เปลี่ยนใหม่หมดนั่งลบพวกนี้ สมัยก่อนนี่เปลี่ยนใหม่เปลี่ยนใหม่ใหม่นี่เมื่อกำลังทำมันเข้าไปชักฟอกธาตุขันธ์ เป็นคนใหม่หมดเป็นสาวขึ้นมา พุทธผ่อง นั่นแหละ ผู้ที่ ปฏิบัติธรรมเป็น ถ้าผู้ที่ปฏิบัติธรรมไม่เป็นก็หน้าดำคล้ำเครียด ตาแดงเหมือนเปรตเหมือนผีเหมือนหมูเหมือนหมาไปงั้น นี่พูดให้ฟัง อติหิอัตโนนาโถ พระเจ้าตรัสทำไมนะอัตตหิอัตโนนาโถ ตนเลเป็นที่พึ่งของตน ดูแลตนช่วยเหลือตนเองให้ได้ อย่าไปยุ่งกับคนอื่นดิ อย่าไปส่งหน้าโอ้ยคิดจะช่วยคนนั้นคิดจะช่วยคนนี้ตัวเองช่วยเหลือตัวเอง ตลอดรอดฝั่งหรือยัง นั่งเรือมาถึงกลางทะเล มองเห็นฝั่งหรือยัง เดี๋ยวคิดจะ ตีเรือกลับ มองก็ไม่เห็นฝั่งอีก นี่พึ่งตัวเอง สละเป็นสละตายตอนนี้เพื่อหาฝั่งให้ได้ นี่อัตตาหิอัตโนนาโถนี่ตนแลเป็นที่พึ่งของตน พอถามลูก เพียงเพื่อแสดงธรรมแค่นั้นดูพ่อไม่ได้สงสัยหรอก แต่มหาบพิตร เหมือน